กิ่งไม้ที่สูงเกินเอื้อมมือ จนยื่นออกไปนอกบ้าน แต่จะให้ปีนบันไดไปตัดก็เสี่ยงที่จะตกลงมาบาดเจ็บ เราขอแนะนำกรรไกรตัดกิ่งไม้ยืดได้ เครื่องมือสำหรับงานในสวน หรือผู้ที่ชอบปลูกต้นไม้ เพื่อตัดแต่งกิ่งไม้ในจุดที่สูงเกินเอื้อมมือ สามารถใช้ตัดกิ่งไม้ของต้นไม้ หรือไม้ประดับที่มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางสูงสุด 2 นิ้ว ตัดแต่งกิ่งไม้ได้ทั้งสูงและต่ำ สามารถปรับความยาวจากก่อนยืดด้าม 25 นิ้ว ไปได้ไกลถึง 37 นิ้วเลยทีเดียวเชียวนะครับ ช่วยให้ตัดกิ่งไม้ในจุดที่เข้าถึงยาก เพื่อตัดแต่งกิ่งไม้ให้สวยงาม ป้องกันกิ่งไม้ไม่ให้ยืดเกะกะสายไฟทางเดิน หรือไม่ให้ระรานบ้านข้างเคียงอีกด้วยนะครับ ใบมีดผลิตจากเหล็กกล้าที่ทั้งแข็งแรงและคมกริบ เคลือบด้วยเทฟลอน ช่วยป้องกันการเกิดสนิม ทั้งยังสามารถลดแรงเสียดทานในการตัด ช่วยทุ่นแรงและเวลาทำให้งานออกมาสวยงามยิ่งขึ้น ด้ามจับหุ้มด้วยยาง ใช้งานได้อย่างกระชับมือ ไม่ลื่นหลุดทั้งใช้งานง่าย และจัดเก็บได้สะดวกใช้ได้กับทุกบ้านทุกสวนแบบนี้ เหมาะที่จะเก็บไว้เป็นเครื่องมือประจำบ้านอย่างยิ่ง ไม่มีไม่ได้แล้ว หากลูกค้าสนใจกรรไกรตัดกิ่งไม้ยืดได้เล่มนี้ เราขายในราคาเพียง 690 บาทเท่านั้น ฟรีค่าจัดส่งและเก็บเงินปลายทาง สามารถส่งชื่อที่อยู่เบอร์ติดต่อ หรือทักแชทเข้ามาจับจองกันได้เลยนะครับ